มา มี มา มามีมามามามีมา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  มา มา มี มา มามีมามีมามี
มา
ออกมาแย่โด
มา
มามี มามี
มา
มีไม่รู้ตัว เอามาแย่ ก็ไม่ได้ใครก็ได้
อาลีกากา
อาลีกา
กาดึกกาดึกกาดึก กาดึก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 ดับดับดับ ดับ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  ไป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  เริ่มเพลง
เพลงแสดง
การแพทย์
ดี
ดีแบบเซ็งๆการแพทย์
เลิศ
การแพทย์ ดีเลิศ
เลิศดี
การแพทย์เลิศ รถตุกตุก
เอาแล้วยังเป็นเล่นเป็นเล่นเป็น
รถเลี้ยวซ้ายถึงเลี้ยวเลี้ยวมาถึงเลี้ยว
ต้องต้องอันนั้นน่ะ
กออะไร
กอไก่
ไก่อะไร
ไก่ปลา
ปลาอะไร
ปลา
แลบอะไร
ลิ้น
ลิ้นอะไร
ลิ้น
ช้างอะไร
ช้างว่าว
ช้างอะไร
ว่าวว่าวที่เราชอบเล่น
ช้างช้างเย็น น้อยลอยดาว น้อยลอยสู่ดาวสองมือเราสาวจนว่าเป็นลมสองมือเราสาวจนว่าเป็นลม บอกกับสวิตสวรรค์เวียนวน บอกกับสวิตสวรรค์เวียนวนมองดูสับสนอยู่บนเมฆามองดูสับสนอยู่บนเมฆา
ให้แล้วกันเอาละโล
ตี โล
ตี
โรตีแผ่นใหญ่ๆอันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่นมโรตีแผ่นกลมๆอันนี้ใส่นมอันนี้ใส่ไข่ โรตีแผ่นใหญ่ๆอันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่นมโรตีแผ่นกลมๆอันนี้ใส่นมอันนี้ใส่ไข่
เจ้านกน้อยคอย
บินสู่
ฟ้า เจ้าตาและลมสุด
บิน
บินลงบินลอย อากาลีลีลาอากาลุตัดอากาลุลีลา
ทองทองทองนุ่งกระโปรงเสื้อสีแดง
เฮเฮ มนุษย์กันเก่ง
สีแดงเป็นแสงตะวันสีแดงเป็นแสงตะวัน
แสง สีกันมันมันสีกัน
ตัวฉันเป็นหนังเทวดาเธอเป็นนางฟ้าลงมาเจอกัน ประมาณนี้ มันไม่มีใครดึบเลยไม่มีใครลองดึบเลยยัง พิษนะเท่าพี่สหายเบาๆก่อนพี่เล็กๆถ้าพี่สหายดังๆกว่าพี่ใหญ่ๆ แม่ โด ที่ไป พิซซ่า พิซซ่า พิซซ่าแมคโด แมคโด นัลด์ให้ได้ที่ พิซซ่า
ลุยบัว ได้อย่างเงี้ย
ก็อยากมันอ่ะ อยากกินโดนัท
อยากกินโดนัท อยากกินโดนัทมีรูตรงกลางอยากกินโดนัทมีรูตรงกลางอยากกินโดนัทมีรูตรงกลาง
จะไปโลตัส
จะไปโลตัส จะไปโลตัสซื้อจักรยาน
จะไปโลตัส
จักรยานจะไปโลตัสซื้อจักรยาน
ไปเรือไปวัด ไปเรือไปวัด ไปเรือไปวัดซอยสูตรตรง ไปเรือไปวัดไปสูตรตรง ไปเรือไปวัดซอยสูตรตรง ตอบแทนน่ารัก ตอบแทนน่ารัก ตอบแทนน่ารัก
มีรูตรงกลาง
ตอบแทนน่ารัก
มีรูตรงกลาง
มีรูตรงกลาง ตึงปิโก้ตึง เหนือใต้
ได้
พูดได้พวกเราเวทเป็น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 กิ้วเหนือใต้ ก็แล้วกันผู้กำเหนือกับ ผู้ข้าวจากแม่แม่ พอเลย และมี
สามสามเลยจ้า
ทางโค้ง
โอ้
หนึ่งสองสามทางโค้งทางโค้งเปิดกระโปรงเต่าทองเต่าทองน้องมีหนวดเต่าทองน้องมีจะเอาตำรวจมาจิ้มเต่าทองทางโค้งทางโค้ เปิดกระโปรงเห็นเต่าทอง
ต่อทองน้องมีหนวดต่อทองน้องมีหนวด
เอาตำรวจเต่าทอง
ไม่เอา
เอาเนี่ย
ตายแน่
ไก่ย่างชาววัง
วันไหน
ไก่ย่างชาววัง
วันไหน
มันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบ
เอาเลย
เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงร้อนจริงๆไก่ย่างจังกึ่งไก่ย่างจังกึ่ง มันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูด ร้อนเสียว
เสียวจริงจริงเสียวจริงจริง
มีคันลาที่มาหลอกแก้วเรามาสูงเห็นแล้วควางคว้านออกไป ควางขวางไปโดนหน้าอกแม่ขลาล็อก
สูงไปสูงไป
ข้างขวางไปโดนขาขาล็อก
ไปต่ำไป
ควางขวางไปโดนสะดือแม่ขลาล็อก
เกือบใช่เกือบใช่
ควางขวางไปโดนหว่างขาแม่ขลาล็อกเอาไว้
อ้าวแต่แต่แล้ว
แต่แต่แต่ กลัว
เดียว
ใคร กลัว กลัวสองข้างกลัว ผีหาย ผีหายไปได้ผู้หญิงคิดซ้ายด้านขวา
ได้มาได้มาได้มา
กล้วยน้ำปีน้ำปีน้ำปี
ปีน้ำปีน้ำปีน้ำปีกล้วยน้ำปีน้ำปีน้ำปีปีน้ำปีน้ำปีน้ำปี
อยากกินกล้วยไข่ไข่
ไข่ไข่
กล้วยไข่
อยากกินกล้วยไข่
เรามาซ้อมอีกวันปะ
กล้วยน้ำปีน้ำปีน้ำปีอะไรนี่มัน
ลูกเมียซ่อมวันผูกอะไรเงี้ย
กล้วยน้ำปีอะไร
อยากซ่อมวันผูกทำไม
จะได้ผอมอ่ะ
กล้วยน้ำ
โอ้หายจะรู้
ต้องมีนะคืนนี้เขาไข้ขึ้นแล้วเขาขึ้นเครื่องไม่ได้ เขาจะสแกนออกว่าเป็นไข้หวัดหมู
ถ่ายไปแล้วอ่ะต้องถ่ายแล้ว
ถ่ายวิดีโอค่ะ
กล้วยน้ำปีน้ำปีน้ำปีอะไรดี
กลับมาเมื่อไหร่ ไปคือวันจันทร์
ปีเหมือนเดิม
จันทร์เรียน
ไปดก
มาแน่นอนนะผมวันนี้เรียนมาเข้าใจ
กล้วยน้ำปีน้ำปีกล้วยน้ำปีน้ำปีน้ำปีอะไรอ่ะ
กล้วยน้ำปี
ดาว
กล้วยน้ำปีน้ำปี
มันมากเลยอ่ะ งานต่อไป
กล้วยน้ำปีเนี่ยนะคือ
ฮะ
กล้วยน้ำปีน้ำปีน้ำปีอะไรเนี่ย
อ้ายตกโต
ไหน
โต๊ะโตสามแผ่
ไหนล่ะ
กินตกโต๊ะ
อยากกินโต๊ะโต๊ะ อยากกินโต๊ะโต๊ะมีจุดที่ตัว มีหลายที่ลงมีโป๊ะไป ตัวแม่
นี่นะครับท่านผู้ชมมันคือโตโตเอามันหนีไปแล้ว
สีออกเลยค่ะ